คุณยังซื้อไว้ความนะ
ยาดมอะไรมั่วหมด
ยาดม มีแต่ยาดม
พร้อมไหมครับ คือวันนี้ได้นัดหมายทางกองบัญชาการ ตำรวจนครบาลเพื่อที่จะนัดแนะ สำหรับการชุมนุม ที่นัดหมายกันในวันอาทิตย์นี้ แต่เนื่องจากว่าสถานการณ์ การสู้รบณขณะนี้ เริ่มทวีความรุนแรงตามลำดับ ทางคณะรวมพลัง แผ่นดินปกป้องอธิปไตยไทย ก็มองเห็นว่าเราควรขยับ การนัดหมายพี่น้องประชาชน ไปอีกหนึ่งสัปดาห์ คือจะเลื่อนไปเป็นวันที่สอง สิงหาคม ในเวลาตั้งแต่เที่ยงตรงเป็นต้นไปณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เฉกเช่นเดิม เพราะอารมณ์ของคนไทยณขณะนี้ คือต้องการรวมพลังกันเป็นหนึ่งเดียว จากแนวหลังสู่แนวหน้า รวบรวม นะครับเงินทองสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ส่งไปยังพี่น้องทหารทหาร และพี่น้องประชาชน ซึ่งได้รับผล จากแนวชายแดน การเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน และพี่น้องทหารทหาร ก็เพิ่มกันตามลำดับ เพราะฉะนั้นการคิดในเรื่องรูปแบบของเวทีนั้น เราก็มองกันว่า จะเป็นเรื่อง ของการรวมพลังแผ่นดินเพื่อปกป้องอธิปไตย หลอมรวมความเป็นหนึ่งของคนไทยทั้งชาตินะครับ และก็เป็นเรื่องของการร่วมแรงร่วมใจ เพื่อให้ทุกภาคส่วน เพราะเนี่ยนะครับความตั้งใจเดิมก็จะประสานว่าสิ่งของบริจาค ก็จะให้ทางกองทัพเข้ามารับในวันนั้นเช่นเดียวกัน ก็คือหมายความว่า ไม่ว่าทหารประชาชน หรือจะอยู่ในสถานะเจ้าหน้าที่รัฐอย่างใดก็ตามรวมกระทั่งกองบัญชาการตำรวจนครบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เราก็อยู่ในฐานะ ของความเป็นคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบทุกอย่าง ยังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเป้าหมายเรื่องของรัฐบาลก็ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเรื่องณขณะนี้มันเกินกว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลไปแล้วนะครับเป็นเรื่องของสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งก็มีการสู้รบกันตามลำดับ ยังไม่สามารถกำหนดกันได้ว่าจะยุติลงเมื่อไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ถัดจากนี้ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามแต่ว่าในเนี่ยนะครับ คณะรวมพลังแผ่นดิน ปกป้องอธิปไตย ก็จะทำหน้าที่ในการรับบริจาคถ้าพี่น้องจะมาบริจาคนะครับในณขณะนี้ให้ไปที่เชิงสะพานชมัยซึ่งพี่น้องคปทกองทัพธรรมสปปสเขาอยู่ที่นั่น นะครับ และถ้าพี่น้องมาในวันที่สองก็มาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเชกเช่นเดียวกัน ก็สิ่งของก็จะมอบให้กับในในวันนั้นนะครับรวมกระทั่ง เงินที่พี่น้องบริจาคความจริงก็เพียงพอสำหรับการจัดชุมนุมไปแล้วนะครับที่เหลือถัดจากนี้ไป ก็จะเป็นเรื่องนะครับสิ่งของที่ช่วยเหลือไปยังกองทัพและพี่น้องประชาชน นะครับตามสิ่งที่เขามีความต้องการต่อไป รายละเอียดต่างๆก็จะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบตามลำดับ ไม่ทราบว่ามีใครต้องการจะซักถามไหมครับ
ไอ้เรื่องที่มาวันนี้มาหนังสือเนี่ยทำการชุมนุมไว้ก่อนหน้านี้ แล้วมันมีการอนุญาตหรือว่าจะต้องมาขอเลื่อนหรือยังไงฮะ
คือวันนี้ตั้งใจที่จะมาขอเลื่อนนะครับเพราะว่าปกติเป็นการแจ้งเพื่อทราบกันอยู่แล้ว
การมาขอเลื่อนเนี่ยนั่นหมายความว่าเรื่องเก่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
คืออย่างนี้นะครับเนื่องจากว่ามีการแถลงอย่างเร่งรีบกับสถานการณ์บ้านเมือง นะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นนักกฎหมายกันทั้งนั้นนะ รู้ว่าควรจะทำอะไร แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องตั้งคำถามแบบนี้เพราะว่าเคยทำกันมาแล้วเมื่อครั้งที่แล้ว นะครับวันนี้ทุกอย่างก็จะมาพร้อมกัน นะครับเพียงแต่ว่าก็ตัดสินใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับขยับไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับให้พี่น้องประชาชนก็จะได้เตรียมการตั้งหลักนะครับและรับรู้ซึมซับอารมณ์ความรู้สึกเป็นการสำแดงพลังนะครับเรื่องเอกสารไม่มีปัญหา ชุมนุมกันมาจนกระทั่งวัยขนาดนี้รู้อะไรควรอะไรไม่ควร
อ่าจริงๆแล้วคือพูดง่ายๆว่าตอนแรกเนี่ยที่มากันก็มาคือมายื่นหนังสือเพื่อจัดการชุมนุมใช่ไหมคะแล้วก็มีการตัดสินใจใหม่แก้ไขว่าเออเลื่อนออกไปเป็นวันที่สองถูกไหมคะ
ถูกเพราะว่าความจริงเราได้นัดหมายกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
อ่าอ่าใช่ค่ะใช่
นะครับเพียงว่าแจ้งเพื่อทราบนะครับว่าได้มีการขยับกันออกไป
ค่ะ อ่า
ไม่มีส่วนส่วนไม่มีสาระอะไร
เข้าใจ
นะครับเป็นขั้นตอนตามปกติ
ส่วนเหตุผลที่บอกว่าคุณหมอวรงค์บอกว่าการการปะทะกันครั้งนี้เกิดจากสองตระกูลตรงนี้ทางแนวคิดของทางกลุ่มผู้ชุมนุม ได้รับรู้ในใน
ผมว่าสังคมได้ตัดสินไปแล้ว ข้อเท็จจริงก่อนหน้านี้ก็มีเป็นจำนวนมาก พวกผมไม่จำเป็นจะต้องไปตอกย้ำอะไรคนไทยก็ย่อมรู้แก่ใจเป็นอย่างดีว่า สาเหตุนะครับตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงวันนี้เกิดจากอะไร เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องการขยี้แผลซ้ำในสถานการณ์ที่คนไทยต้องการความเป็นหนึ่งเดียวนะครับภายใต้สถานการณ์นี้วันเวลาของรัฐบาล อยู่ในองค์กรตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสถานการณ์เฉพาะหน้า คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อเกิดกรณีสงครามไทยกัมพูชานั้น เราก็ต้องทำหน้าที่ฐานะของการเป็นคนไทย นะครับในการรวมหัวใจของคนไทยทั้งชาตินะครับและก็เห็นว่านี่นะครับการรวบรวมเท่าที่เราจะทำได้ นะครับคนจำนวนมากเนี่ยนะครับหกสิบเจ็ดล้านคน ใครเนี่ยนะครับสามารถทำอะไรได้ก็ทำในส่วนนั้น คณะรวมพลังแผ่นดินเราก็ทำในส่วนนี้นะครับเราไม่ได้เป็นเจ้าของประเทศเพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทุกคนเป็นเจ้าของประเทศเพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่นะครับว่าเกิดมาเป็นคนไทยก็ต้องตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนี้ นะครับเฉกเช่นกับคนทุกคน
ในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์หลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยครับเราจะมีการแสดงเชิงสัญลักษณ์อื่นๆด้วยไหมครับที่เกี่ยวข้องอาจจะเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาหรืออะไรต่างๆ
ผมว่าเนี่ยนะครับคงจะได้มีการปรึกษาหารือ ถึงรูปแบบกิจกรรม นะครับในลักษณะเชิงเชิงสัญลักษณ์นะครับในตลอดระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ซึ่งก็เป็นเวลานิดเดียว นะและผมเองก็เห็นว่า สถานการณ์ที่จะเพิ่มขึ้นในแต่ละวันนั้น นะครับก็จะกำหนดว่าเราควรทำอะไร เพียงแต่ว่าพี่น้องประชาชนณขณะนี้นั้น จะต้องเอาเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องหลักเรื่องของตัวเองให้เป็นเรื่องเล็กนะครับถ้าเราเรื่องตัวเองเป็นเรื่องใหญ่ ในในในวันเวลาที่เราต้องการความเป็นหนึ่งนั้นเนี่ย เราก็ต้องการจะบอกว่าเนี่ยนะครับ เราไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นนะครับเอาประเทศไทยให้ชนะในศึกสมรภูมินี้ กำลังใจจากแนวหลังไปสู่แนวหน้าและพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ และทั้งโลกเนี่ยนะครับลองดูที่อิหร่านเตหะรานเนี่ยคนหลายล้านคนหลายล้านคนแม้กระทั่งที่อิสราเอลก็ตามคู่ต่อสู้คนก็จำนวนนับล้านคนเมื่อเวลาก่อสงครามเขาสำแดงพลัง คณะรวมพลังแผ่นดินนั้นเคยชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนาประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีเรื่องราวใดๆทั้งสิ้น นะครับ ก็สำแดงพลัง ก่อนที่สงครามจะเกิด ขณะนั้นเป็นเพียงข้อพิพาทเท่านั้น เมื่อสงครามเกิดแล้วนะครับเราก็ต้องแสดงจุดยืนมุ่งมั่นไม่ใช่ว่าเมื่อมีสงครามเนี่ยเราจะหายหัวหัวหดกันหมดมันไม่ใช่นะครับหน้าที่แนวหน้าทำหน้าที่แนวหน้าแนวหลังทำหน้าที่แนวหลังนะครับเพราะฉะนั้นในวันเสาร์ที่สองสิงหานี้ก็ร่วมไปสำแดงพลังในฐานะที่เป็นคนไทยที่อยู่ในแนวหลังใครช่วยอะไรได้ก็ทำในสิ่งนั้นนะครับเลิกคิดปัญหาจุกจิกจุ๋มหยิมกระจอกงอกง่อยกันได้แล้ว
เรามองว่ายังไงบ้างครับแนวหน้าในสนามรบเนี่ยเชื่อว่าเราคงไม่พลาดไม่แพ้อยู่แล้วแต่ว่าทางการทูตตอนนี้หลายฝ่ายค่อนข้างจะมีความเป็นห่วงเขามีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลด้วยหรืออะไรต่างๆด้วยตรงนี้เราเรามีความกังวลมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างครับ
คือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะครับ โดยรัฐมนตรีผมก็เห็นเข้ากันมา ตลอดร่วมระยะเวลาเกือบสามสิบปีแล้ว ผมรู้ว่าเขาอยู่ในบริบทไหน เพียงแต่ว่าเขาเองก็ต้องรู้ว่า วันนี้เขาต้องทำงานรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย นะครับมีคนมีศักยภาพเป็นจำนวนมาก แม้กระทั่งอดีตข้าราชการ รวมกระทั่งคนที่ผ่านเป็นรัฐมนตรี สามารถที่จะเรียกมาปรึกษาหารือ ภายใต้สถานการณ์ทางการทูตเพราะว่านี่นะครับในขณะสงคราม หลังสงคราม นะครับกระทรวงการต่างประเทศจะมีบทบาทที่สำคัญ และเนี่ยนะครับ ที่มากกว่านั้นก็คือว่า เราเป็นประเทศที่มีศึกสงครามแต่ไร้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับนี่คือความเจ็บช้ำของคนไทย
แต่ในส่วนของ รัฐบาลเองหรือว่าโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยลักษณะการประชาสัมพันธ์หรืออะไรเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันยังล่าช้ากว่าในประเทศคู่กรณีตรงนี้มันจะสร้างปัญหาในการสู้กันในเวทีโลกไหม
คือฝั่งกัมพูชาเขา one stop service ของเราเนี่ยนะครับคนที่รู้จักรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศก็อย่างผมเนี่ย นะครับผมเห็นเขาในบริบทหนึ่ง ซึ่งวันนี้เขาอายุเนี่ยนะครับที่ควรจะบรรลุนิติภาวะ ในหน้าที่ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศได้แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องการ พี อาร์ การประชาสัมพันธ์มันไม่ได้อยู่ที่การพูด แต่เพียงอย่างเดียว มันอยู่ที่การกระทำว่ากระทำสิ่งใดนั่นคือการประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุด บรรดาแต่ละรัฐบาลทุกยุคทุกสมัย นะครับเข้าใจว่าการอ่อนด้อยเรื่องการประชาสัมพันธ์ ทั้งที่จริงเนี่ยนะครับการประชาสัมพันธ์นะครับมันจะไม่อ่อนด้อยถ้าการทำงานมีความเข้มแข็ง นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ กระทรวงการต่างประเทศก็อยู่ในสภาพที่คนไม่ได้มีความคาดหวังอะไร กระทรวงกลาโหมรัฐมนตรีก็ถูกต่อรองดิวลังกาวีรอถึงสิ้นเดือนกันยาสถานการณ์มันรอถึงสิ้นเดือนกันยาได้ไหมของประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ผมเนี่ยต้องการเราก็บอกว่าเรื่องการเมืองวันนี้มันเป็นเรื่องเล็กมาก เรื่องที่ใหญ่มากที่สุดก็คือเรื่องชาติบ้านเมือง อยากให้เอาเรื่องชาติบ้านเมืองเป็นใหญ่ นะครับส่วนเรื่องการทำหน้าที่ของใครของมันเนี่ยนะครับซึ่งผมก็มองว่าถ้าสถานการณ์มันมันตึงเครียดกันไปมากกว่านี้นั้น ระดับผบ.พันขึ้นไปนั้น มีสิทธิ์ที่จะประกาศใช้กฎอัยการศึกในพื้นที่อยู่แล้ว นะครับ นอกจากนี้นะครับตั้งแต่ผบ.พัน แม่ทัพภาคผู้บัญชาการฐานบก แต่ว่าการยกเลิกนั้นต้องเป็นพระบรมราชโองการ และในระหว่างศึกสงครามถ้ามีการประกาศใช้กฎอัยการศึกกฎหมายใดที่ขัดต่อกฎหมายอัยการศึกให้ยึดกฎหมายอัยการศึกเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเข้าใจว่าคนที่อยู่ในแนวหน้า เขารู้ว่าเขาควรจะปฏิบัติอย่างไรภายใต้สถานการณ์นี้ ขอให้มีความเชื่อมั่นในกองทัพเรานะครับสู้กันจนตัวตายกันทั้งนั้นในการรักษาแผ่นดินจากรุ่นสู่รุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็วาดหวังกันว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ เราเองก็ตระหนัก และก็มองเห็นปัญหา แล้วก็เลื่อนนัดหมายกันใหม่ นะครับแล้วก็สำแดงพลังประชาชนมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับเพราะว่าทำหน้าที่เป็นคนไทย ครั้งที่แล้วตำรวจยังบอกว่า สามพัน เรายังมาได้ตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย เลย
ในใน ฐานะที่คุณจตุพรเองก็ค่อนข้างจะมีความรู้จักมักจีกับทางท่านรัฐมนตรีของต่างประเทศในระดับหนึ่ง ตรงนี้พอจะเชื่อมือได้ไหมครับว่าในสนามการทูตจะไม่พลาดพลั้งหรือว่าจะไม่มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเหมือนที่ผ่านมา
ผมไม่เชื่อตั้งแต่หัวแถวอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย นะครับเขาย่อมที่จะรู้ดี ผมไม่ต้องการไปขยี้ซ้ำหรือด้อยค่าความเป็นมนุษย์ของใคร แต่วันนี้เนี่ยนะครับประเทศต้องการคนมีความรู้ความสามารถ มีความรอบคอบมีความเด็ดขาดยึดประโยชน์ชาติเป็นสำคัญมากกว่าผลประโยชน์ตัว นะครับไม่มีการรับใช้ นะครับบุคคล ใหญ่ๆกว่าไปกว่าการรับใช้ชาติบ้านเมือง ถ้ายังคิดจะรับใช้บุคคล ก็ควรที่จะลาออกไปอยู่กับบุคคลที่จะรับใช้ แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งใดก็ตามที่ยังกินเงินภาษีอากรของประชาชน จะต้องรับใช้ชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน
คุณจตุพรมองว่ารัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยคมในฝักแต่ไม่ยอมแสดงฝีมือในการเปิดเผยข้อมูลแต่เอาไว้ใช้ในยามคับขันงั้นหรือเปล่า
ผมไม่เคยเห็นในฝักและนอกฝักเลย นะครับคือคือเราผมรู้จักเขาเห็นเขามานะครับไม่ได้สนิทมักคุ้นอะไรแต่เห็นกันมานะครับว่าเขาอยู่ในบริบทไหน ซึ่งความจริงก็ไม่ได้เกี่ยวกันหรอกว่าเขาจะอยู่บริบทใด ถ้าเขาทำหน้าที่ได้ดี ในยามที่ประเทศต้องพึ่งหวังเขาเราไม่ต้องการด้อยค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ว่าคุณเป็นคนนะครับอยู่ในบริบทไหนอย่างไร แต่ยามที่คุณทำหน้าที่ในยามที่ประเทศต้องพึ่งพาคุณปัญหาว่าคุณพึ่งพาได้ไหม ถ้าพึ่งพาไม่ได้คุณก็ไม่ควรจะอยู่เป็นภาระเท่านั้นเอง
เพราะเกรงว่ามันจะเพลี่ยงพล้ำต่อเวทีโลก
อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยรักชาติบ้านเมือง นะครับคนไทยที่ชำนาญการเรื่องการต่างประเทศ นะครับก็เริ่มแสดงออกความคิดเห็นกันมามากมายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้ทุกเนี่ยครับทุกสายตามุ่งไปอยู่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครทำอะไร ที่มีลักษณะที่คนไทยไม่ไว้วางใจ นะครับจะได้รับการปฏิบัติการตอบโต้จากคนไทยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ให้เขาเดินกันไปนะครับเราก็สื่อความได้กันอย่างนี้อย่างวิญญูชนพึงจะกระทำ
หากเกิด หากเกิดความพลาดพลั้งในเวทีโลกขึ้นมาเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะนำมาหยิบยกมาใช้ในการชุมนุมของเราด้วยไหมครับ
คือความจริงเนี่ยนะครับเรา ขอร้องว่าอย่าได้ไปทำนะครับไม่ใช่ว่ารอให้เขาเพลี่ยงพล้ำและต้องการจะใช้ เราไม่ต้องการเอาความหายนะความฉิบหายของชาติ นะครับมาเป็นเครื่องมือในการชุมนุม นะครับให้เขาทำในสิ่งดีให้เกิดประโยชน์กับชาติบ้านเมืองเถิดนะครับเพราะไม่ประสงค์จะนำสิ่งนี้มาใช้ ส่วนเรื่องของรัฐบาลเขามีเวลาของเขาอยู่แล้ว เวลานี้คือเวลาของบ้านเมืองก็เป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งชาตินะครับที่จะร่วมกันแสดงออกนะครับกันในวันเสาร์ที่สองสิงหานี้ โอเคนะ มีใครเพิ่มเติมไหม โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยว เดี๋ยวทางคณะเดี๋ยวเดี๋ยวผมกับพี่นกขอไปคุยธุระทางนักเซอร์ว่าเลย เจอเจอเจอ
โอเค